สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะ วันนี้จะมาสอนตัดผมทรงบ๊อบทุยกลาง ลูกค้าบอกอยากจะเปรี้ยวอยากจะหวาน ตัดเลย ตัดฐานฐานผมยาวก่อน ตัดไปเลย ตัด ทีนี้ มาดูว่า เราจะยกทุยยังไงนะผมจะยกทุยขึ้นประมาณสัก นี่พอ ยกขึ้นเลย ยก ยกให้มันมี layer แล้วมันมี ความทุยด้วย ยกสี่ห้องศานะ ค่อยๆ layer ขึ้นไปเรื่อย โอเค ผมจะตัดให้มันเป็นทุยต่ำนะ จะได้ไม่สูงมาก ยกขึ้นไปเลยชั้นที่สามชั้นที่สองชั้นที่หนึ่ง หนีบเพิ่นเลยอย่าลืมนี่เอานิ้วมืองอเข้ามาด้วย นั่นหนีบมือตัวเองอีก น้ำตาซึม ยกทุยให้มันได้ก่อน เรารู้ทรงเรายกขึ้นเลย นะครับ ไม่ต้องไปแบ่งผมมากมายเลย สร้างทรงตามจินตนาการของเรา ดึงดู ดึงดู นะ เห็นความทุยไหมที่ได้อะ เดิม ด้านข้างด้านข้างนี่ก็ พลอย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  พลอย จับอัพจะดาวขึ้นมาเลยเนี่ย ยกขึ้นแล้วก็ ตัดเลย Back scissor เข้าไปเฉพาะจุดไหนที่มีความ หนาตัวคัดนิดนึง ทรงนี้ใช้กรรไกรด้ามเดียวนะ ให้มัน layer ขึ้นมาต่ำๆไว้ข้างๆอย่าสูงนะ ถ้าสูงก็จะไม่สวย ประมาณนี้ stroke cut เบาๆ พอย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  back scissor นิดเดียวพออย่าเยอะ ด้านข้าง upside down ขึ้นมา ตัด ยกขึ้น Back scissor สำหรับด้านข้างเนี่ย แล้วก็โน้มผมมา โน้มมาแล้วก็ตัดปลายๆออก ฉีดน้ำหน่อย สไลด์ลงมาหน่อยนิดนึง Back scissor เข้าไป เฉพาะจุด Back scissor เข้าไป แค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ย บ๊อบทุยต่ำ ได้ยกโคน เป็นทุยกลางก็ได้ อยู่ที่ช่างออกแบบให้ต้องการความเน้นทุย ก็ได้ยกทุย พอยตัวไหนที่มันมีเหลี่ยมมีขอบพอย ผมตัดให้สวยสองเวอร์ชันไม่ได้ก็สวยส่ง ยิ่งได้ยิ่งสวย ยกขึ้นบน ตัดมาช่างก็ตัดมาสั้นนะ ความยาวอยู่ประมาณสี่นิ้ว เราก็เล็ม ตัด เยอะๆออกทิ้ง ยกขึ้น ตัดไปปลายทิ้ง ยก ตัดปลายทิ้ง ยกขึ้นไปเลย ข้างบนนี้ผมจะได้ยกปัดให้นะ ให้มันเข้ารูปทรงหน่อย แล้วก็จะยีนิดหน่อย ยีช่วย
ผมมันไฟไปเลย
ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าบริเวณนี้ผมบางไง เราต้องอาจจะยีช่วยด้วย หลังจากที่เรา cutting ตัดซอยเสร็จแล้ว พี่เห็นความยาวความทุยไหม เป็นทุย เป็นทุยต่ำๆนะ ไม่ได้สูง แต่ถ้าอยากจะได้ทุยกลางก็ได้ยกโคนเอานะครับ ได้เลยครับ เราก็มา ช่อนะมันมีความหนาทึบ มันยังไม่ผิว มันยังไม่หวานพอ เราก็สามารถ เซต สามารถสไลด์ออกได้ ตรงไหนหน้าผากลึก จุดเถิกลึก เราก็ปิดบังอำพรางซ่อนเร้นให้ลูกค้าด้วย ทำยังไงได้ให้ลูกค้าสวย มันเป็นหน้าที่ของพวกเรา ทุกคน โดยเฉพาะบาร์เบอร์และซาลอน รักกันไว้ก่อน อย่าเพิ่งทะเลาะกัน เห็นต่างได้ ส่วนมากจะเถียงกันเรื่องสวยไม่สวยนี่แหละ มันปวดหัว เพราะฉะนั้นก็ดูกันเอาพิจารณากันเอา มีตากันหมดแล้วดูกันเอา มันเหมือนคุณนายไปหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> ผมจะฉีดสเปรย์ จะฉีดสเปรย์เห็นรูปทรงไหม เห็นไหม เห็นความทุยไหม เลยอำเภอหนองกี่ไปอีก จีโคนนิดหน่อย เพื่อให้ผม ไม่เยอะนิดเดียว ให้มันอยู่ให้มันแน่นหน่อย จะตัดผมกับช่างใหญ่ก็สำรองจองคิวมาได้นะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 จองคิวออนไลน์ก็ได้ Line แอด เค เอ เอส เอ็ม อ่านว่าเกษมนะ Facebook Fanpage Inbox ส่งข้อความมาก็ได้ ใจร้อน โทรศัพท์มาเลยสองเบอร์ โทรไม่ติดก็ค่อยๆโทรเว้นระยะห่างด้วย แต่โทรกระหน่ำมาคนก็โทรศัพท์เขามาเยอะ ก็ต้องค่อยๆโทรค่อยๆคุยกัน มีอยู่แค่สองสองเบอร์สามเบอร์เลย อยู่ใต้ลิงก์นี่แหละ สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะบอกต่อๆกันด้วย ร้านก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินนะครับห้าสิบสอง เขตสายไหมครับกทม หาไม่ยาก นั่งรถไฟฟ้าก็มาลงที่สถานีสะพานใหม่ออกประตูสี่ เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรนะ ร้านอยู่ขวามือให้มองขวานะอย่ามองซ้ายนะ ถ้ามองซ้ายหาไม่เจออีกเลยซอยเข้าไปอีก รู้สึกเป็นไงบ้างพี่ตัดแล้ว
ค่ะ It's good.
อะไรฮะ
<laughs> It's so good.
So good
<laughs>
<laughs> So good ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอให้พี่เดินทางกลับบ้านปลอดภัย สุขภาพแข็งแรงนะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับลูกค้าไม่สะดวกให้เห็นหน้าพวกเราถ่ายกันแค่นี้ก็ได้รู้กันแล้วรู้หลาแล้ว นะพอได้รู้ได้รู้ได้ดูเทคนิคกัน ดูเทคนิคการ บ๊ายบาย